โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมจะมา cast เกม Specter นะซึ่งมันเป็นเกมแบบเกมผีอะนะแต่ผมก็เคยเล่นแล้วแหละนะ แต่ผมคิดว่าในหนังช่องผมอะก็แบบคือมันไม่เคยมีเกมแนวผีมันอันนี้ผมต้องปรับ frame rate drop เพราะว่า มัน lag นะผมคิดว่าเออว่ะคือผมเนี่ยไม่เคยเล่น map คือผมเนี่ยแค่แบบไม่อยากเล่นคือแบบคือผมแบบไม่ คืออธิบายไงคือผมเป็นคนที่ กลัวถามว่ากลัวผีไหมกลัวนะครับในชีวิตจริงแต่ว่านี่มันเป็นเกมแล้วผมก็จะลองท้าทายดูนะโดยการเล่นคนเดียวปกติผมเล่นกับเพื่อนนะครับ ถ้านี้คลิปผมนี้ผมคิดก็แบบ ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้เบาเสียงด้วยครับอาจจะมีการตกใจจริงๆนะครับ ใช่ คือเพื่อนผมมันบอกคือเพื่อนผมมัน solo Specter ไงผมก็เลยโซโล่แบบ easy ตาม ด้วยเสียง Specter โอเคนะที่ผม บ้านครอบครัวนะครับอันนี้ frame rate drop นิดนึงโอเคมาโหลดข้อมูล โอเคนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ลอง flashlight เดี๋ยวเอาค่ะเดี๋ยวเอาที่ โอเคอันนี้ ไม่ใช่นี่มันจะเป็น โอเคห้องอุณหภูมิโลก โอเคอันนี้มันเป็นนาฬิกานะโมเดลไม่โหลดนะรอโมเดลโหลด หัวใจเต้นแรงมากเลยไม่รู้ว่าจะเจอจินหรือว่าอะไรถ้า ขออย่างเดียวคืออยากเจอจินก็พอนะ โอเคโมเดลไม่โหลดโอเคโมเดลมาแล้วโอเค ไม่ได้ไปเลย โอเคนะครับ เบิกตกใจ frame rate drop Door lock โอเคผมลืม กุญแจนะครับ โอ้ยหัวใจรีบเลยเกินนะครับ ไม่มีไม้กางเขนอะ ผมไม่มั่นใจนะถ้ามีเพื่อนก็ทำ EP 2แต่ไม่มีเพื่อนก็ทำอีกแค่ EP เดียว โอเค เปิดไฟเปิดไฟ ว่าแต่มันต้องมีเสียงจานแตกอ่ะ ไม่ใช่ห้องนี้อ่ะ แมวห้องไหนสิ มีเสียง ไม่ใช่ผีที่หวงอาณาเขตนะ เดี๋ยวผมไปชั้น2ก่อนนะใต้ดินผมยังไม่อยากลง โอ้ ดับไฟ แป๊บนึงผมจะพยายามก้มหน้าเดินนะ จินเอ้ยเมย์ป่ะ โอเค มันดับไฟอีกแล้ว มันมีแค่ตัวเดียวแล้ว นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะจำสแกร์ผู้มาตรงนี้ว่าแล้ว เคยเล่นแล้วไง โอเค ชิวนับลมเปิดไฟปิดไฟนะแต่ ขอเดียวขอให้มันแบบ ในช่วงล่าง ถ้าผมตายก็เฟลภารกิจเฟล นะครับ โอเคไป อันนี้นะครับถ้าใครกลัวผีนะครับไม่แนะนำอย่าเล่นนะครับ ห้องนี้ห้องผี Fitting Tempera ปะ
Nope.
โอเคอุณหภูมิไม่ติดลบ เดี๋ยวไปเอาไม้กางเขนมาก่อน เดี๋ยวผมขอไปเอาไม้กางเขน นะ นี่มันแค่ตัวเดียวนะครับ นี่ไปชิวๆจี โอ้ บักไม่เอาไม่เอาบักบัก ไฟนะถามนะครับ Windows หน้าต่าง โอเค ตอบ เดี๋ยวผมรู้แล้วผีตัวอะไร ไม่ต้องบอกก็รู้ มันมีแค่ตัวเดียว ที่ชอบปิดไฟ มันแค่ตัวเดียวนะ มันตอบว่า Windows ใช่ไหม เดี๋ยวเอากล้องไปด้วย ไม่จบปิดเอง ปิดไฟแล้ว ขอร้อง โอเค ตอนนี้ค่าหัวใจผมเต้นวันนี้ค่าจิตใจผม89นะ 89% กลัว โอเค Writing ไหมอ่ะนี่ผมมีวิธีการดู Writing ป่ะ ไม่ Writing นะครับ มี ผมเจออะไรบ้าง คือ Spirit Box มีจิน มี Demon มีนะครับ แล้วก็โอนิแล้ว Spirit จะมี Ghost Orb แหละ ไม่ Writing ก็คือ Ghost Orb Ghost Orb มีจินมี แล้วก็ผีที่น่ารำคาญ มีนะเป็นผีที่มีอุณหภูมิที่เยือกแข็ง ปะ โอ้ โอเคอุณหภูมิไม่ติดลบ มีอุณหภูมิที่เยือกแข็งมี Ghost Orb แล้วก็มีการโต้ตอบ อุณหภูมิที่เยือกแข็งมี Ghost Orb แล้วก็ โต้ตอบโอเคผมเดาว่ามี เห็นไหม ไม่ใช่ไปเลยมีนะครับถ้าเป็นจินมันฆ่าผมไปนานแล้ว โอเค โจ ลี โอ้ จีจี ตัวอะไรเอ่ยโอนี้ยักษ์ ให้โอนี้เหรอ โอเคสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็บอกได้ครับแต่ขอไม่เอาเกม โอเคเราต้องไปตัดต่ออีก โอเคนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแน่จริงลองมาเล่นดู หนุก